สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกับเปียกเช่นเคยนะครับที่นิสสันเอเคชัวบางบัวทองนะครับ แล้วก็พบกับเปียกได้ที่นิสสันน่าใช้ครับนะครับวันนี้เปียกก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นกระบะเจ้า เอส แอล นะครับแคป นะครับผม ราคาของเขาจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับแล้วก็เปียกจัดโปรโมชั่น ออกรถ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับใน สามหมื่นเก้าพัน บาทนี้นะครับผม เปียกก็จะพาเพื่อนๆมาดูในชุดแต่งของ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็นของน้องมินนะครับผมนะครับไปดูความคืบหน้ากันครับผมว่าชุดแต่ง สามหมื่นเก้าพัน บาทของเปียกคืบหน้าถึงไหนแล้วครับตามไปเลยครับเพื่อนๆอะไรครับ ครับเพื่อนๆนะครับผมด้านหน้านี้นะครับผมก็ เป็นโลโก้ โครเมียมนะครับเปียกก็จะทำการปรับเปลี่ยนให้นะครับก็ดำเนินการแล้วนะครับแจ้งพี่ช่างไปแล้วนะครับน่าจะติดตั้งวันนี้นะครับเป็นของโปร โฟร์ เอ็กซ์ นะครับจะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ แล้วก็ความคืบหน้านะครับพี่ๆเขาก็ใส่ฝาครอบไฟหน้าให้แล้วนะครับผมก็ดูสวยงามครับโลโก้สีแดงนะครับ นะครับผม นะครับด้านข้างนี้นะครับผมก็ทำการติดตั้งซุ้มล้อให้นะครับใหญ่ๆอย่างนี้นะครับก็ล้อแม็กก็แจ้งพี่ๆเขาไปแล้วนะครับผมน่าจะติดตั้งวันนี้นะครับผมเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับก็สติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับก็จะออกให้นะครับ ตรงฝากระโปรงนี้นะครับผมก็จะใส่สติ๊กเกอร์สีแดงนะครับผม นะครับตามที่น้องมีนสั่งนะครับผมแจ้งเปียกมานะครับผมว่าใส่อะไรให้บ้างนะครับตรงนี้ก็จะใส่สติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับผมในโปร สามหมื่นเก้าพัน นะครับความคืบหน้าก็ติดตั้งพรุ่งนี้นะครับผมสติ๊กเกอร์นะครับ ก็ในส่วนของบันไดข้างนะครับเปียกก็ติดตั้งให้นะครับเพราะว่าจะใส่ล้อแม็กแล้วก็จะสูงขึ้นนะครับ นะครับ ก็เบ้ารองมือจับครับกันรอยตัวนี้ก็สำคัญครับเปียกก็ใส่ให้นะครับผมจะได้มีไม่มีรอยเล็บนะครับขูดขีด ตัวรถเนื้องานนะครับก็ใส่ฟิล์มกรองแสงเซรามิกให้คู่รับประกันเจ็ดปีนะครับผมตัวนี้น้องเลือกขนาด สี่สิบ หกสิบ นะครับด้านหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ นะครับก็คิ้วกันศาสตร์นะครับติดตั้งให้ทั้ง ด้านหน้าและช่องแคบครับภายในรถนะครับผมก็ ติดตั้ง เบาะหนังให้ด้วยนะครับภายในรถนะครับผมก็ยังมีเบาะหนังให้ด้วยนะครับก็ดำเนินการแล้วครับแจ้งช่างไปแล้วนะครับ ช่างเข้ามาวันพรุ่งนี้ครับผมนะครับ ก็ liner ก็ใส่ให้นะครับ liner ใส่ให้เบาะแคปใส่ให้นะครับในวันรับรถนะครับผมก็มีซุ้มล้อเหมือนล้อหน้านะครับ ก็ตัวนี้ครับผม เป็นกุล้อหลังนะครับที่เปียกใส่ให้นะครับน้องมีนจะได้ทำความสะอาดง่ายๆนะครับผมจะได้เช็ดทำความสะอาดง่ายๆนะครับก็ขัดเคลือบสีพ่น กันสนิมให้เรียบร้อยนะครับ ก็ มีฝาครอบไฟหน้าแล้วก็มีฝาครอบไฟท้ายให้นะครับก็สวยงามมากครับ ครับใส่บันไดกันชนหลังให้นะครับ ก็ยังมีกล้องมองหลังให้ด้วยครับแล้วก็พร้อมกล้องบันทึกด้านหน้าได้ด้วยนะครับผมนะครับที่เปียกใส่ให้ในโปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจก็สายตรงเข้ามาคุยกับเปียกได้ครับที่เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งนะครับ ห้าศูนย์เก้า แปดห้าสี่หนึ่งนะครับเน้นย้ำนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นนะครับรถกระบะ เอส แอล นะครับเป็น King Cab นะครับกระบะเปิดได้นะครับผมรุ่น เอส แอล นะครับ โปรโมชั่นนะครับออกรถ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจก็สายตรงเข้ามาคุยกับเปียกได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ช่องทางไลน์ช่องทาง YouTube นะครับทางช่องนิสสันน่าใช้ครับก็เข้ามาคุยกันได้ครับผมโอเคครับเพื่อนๆก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดข่าวสารในนิสสันน่าใช้แต่ละเดือนนั่นเองนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆวันนี้เปียกไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ